สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆต้อยมาดามทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวนะคะซีลินนะคะซีลินนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเกาะไอซ์แลนด์เยอรมันนะคะ ต้อยจะลงไปข้างล่างนะคะ เนี่ยวิวสวยบรรยากาศสวยมากค่ะลากกับปาโทมัสข้างล่างแล้วนะคะ เราจะเดินลงบันไดไปนะคะแล้วก็ มา ภาพนะคะบรรยากาศสวยๆนะคะลมพัดแรงอุณหภูมิ2องศาจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะลมพัดแรงแล้วก็หนาวมากๆเลยนะคะ หนาวมากๆหนาวสุดๆเลยนะคะ หนาวเวอร์เลยค่ะ นะคะ เนี่ยเขาจะมาเที่ยวกันช่วง summer กันนะคะเดี๋ยวต้อยจะเดินลงบันไดไปเนาะนะคะสักครู่นะคะเพื่อนๆขาขอเก็บภาพบรรยากาศแป๊บหนึ่งค่ะ ไปตามกันไปข้างล่างแล้วค่ะเพื่อนๆขา สูงชันนะคะหนาวนะคะน้ำหูน้ำตาน้ำมูกนี่ไหลไปหมดแล้วนะคะ บรรยากาศทะเลนะคะ ซีลีนนะคะ ชายหาดสีขาวเนาะชายหาดสีขาว เนี่ยนักท่องเที่ยวนะปกติ summer เนี่ยคนจะเยอะมากนะคะมันสวยงามเนาะ โอ้ยหนาว ลมพัดแรงนะคะ อุณหภูมิ2องศาแต่ว่า2องศาที่ทะเลเนี่ยมันก็หนาวใช่ย่อยนะพูดไปน้ำมูกน้ำหูน้ำตาก็ไหลไปนะคะน้ำลายไม่ไหลอย่างเดียวเพราะอยู่ในปากนั่นเองนะคะ โอ้ยนะคะคาร่ากับปาโทมัสไปแล้วหลายคนก็ชอบเดินชายหาดถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันนะคะ นะคะป๊าโทมัสกับคาร่าอยู่โน่นแล้วนะคะ มองแบบนี้ไม่เห็นนะ มีความสุขนะได้มาเที่ยวเนี่ยนะคะ เดินลงบันไดนะคะเพื่อนๆขาจะตกบันไดหรือเปล่าเนี่ยถือกล้องถ่ายรูปโอ้ย แล้วลงมาข้างล่างแล้วนะคะ คาร่ากับปาโทมัสก็รออยู่นะคะ เอาพอน้ำจิ้มเนาะนะคะ ลมพัดแรง โอ้ เป็นภูเขาเนาะฟินเวอร์เนาะ ชายหาดสีขาวนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะอันนี้จะเป็นภาพแบบ ถ่ายให้นะคะว่า อันนี้เป็นสมัยแต่ก่อนนะแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ทำให้แบบสวยมาก มันเป็นรูปสมัยแต่ก่อนนะคะ ของจริงนะคะอันนี้ของจริงปัจจุบันนะสมัยแต่ก่อนเฉพาะมีเฉพาะตรงกลางนี่ไงนะคะอันนี้เขาก็สร้างเพิ่มเติมมาเนาะ ก็สวยงามนะดูคาร่ากับปลามาเลย โอ้ย นะคะก็ลูกมา นี้นะคะคาร่ากับปลาโทมัสเข้าไปด้านในไปดูปลานะคะเดี๋ยวต้อยจะพานะคะชมบรรยากาศรอบนอกเนาะนะคะต้อยไม่เข้าข้างในหรอกนะคะ เข้าข้างในก็หลายอย่างนะคะ เขาเรียกว่าอะไร แมสหรืออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ใบตรวจผลตรวจโควิดนะต้อยไปเทสมาเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วนะคะไม่ได้เป็นอะไรนะคะปลอดภัยนะคะเพราะว่าต้อยเนี่ยทำงานติดแมสตลอดเวลานั่นเองพาชมบรรยากาศรอบนอกนะคะข้างในก็จะเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ ว้าวอันนี้ วิวด้านหลังนะคะวิวด้านหลัง จมูกนี่แดงไปหมดเลยนะพอหันไปด้านหลังนะคะที่เราลงมาเมื่อกี้เป็นภูเขานะที่ต้อยเดินลงมานะคะดูดิ โรงแรมอะไรจะอยู่ด้านบนนะอันนี้เป็นข้างล่าง ที่เราจะมาอยู่ตรงนี้เนาะ อุ้ยนะคะ เวอร์วังอลังการนะคะสวยหรูมากเลยนะคะ อันนี้นะคะฝากเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะ บรรยากาศด้านหลังเนาะสวยนะคะสวยจริงๆนะคะ แต่บ้านเราก็สวยไม่แพ้ละไอซ์แลนด์เนี่ยไอซ์แลนด์ไม่ว่าจะไอซ์แลนด์ประเทศไหนๆก็ตามนะมันสวยทั้งนั้นแหละนะคะ ที่นี่มันสวยสุดยอดนะคะสวยฟินเวอร์เนาะนะคะ สวยแต่ว่าเล่นน้ำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆความแตกต่างของประเทศไทยนะใครๆก็บอกว่าประเทศไทยทะเลสวยสวยจริงค่ะทะเลไทยนะสวยด้วยเล่นน้ำได้ด้วยนะคะที่นี่นะคะสวยค่ะลงน้ำไม่ได้นะไม่มีใคร ลงเล่นน้ำเลยมีแต่เดินเลียบชายหาดชายฝั่งไปนะเป็นภูเขาเนาะ ภูเขาข้างบนนี่นะ มีโรงแรมนะสุดไปถึงทางโน้นนะคะวิวสวย นะคะ เดี๋ยวคาร่าป้าโทมัสออกมาก็จะได้ไปเที่ยวกันนะคะ เดินไปนะคะเนี่ยนะคะ โอเคเนาะสำหรับด้านหลังนะคะ ซิลลีนเนาะนะคะเกาะไอซ์แลนด์เยอรมันนะคะ summer นะใครมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะแต่ทะเลบ้านเราก็สวยนะคะถ้า เขาเรียกว่าอะไร มาแบบค่าใช้จ่ายมันเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เที่ยวบ้านเราดีละนะคะประหยัดนะสวยงามไม่แพ้กัน นะคะ นี้นะคะ มันลมพัดแรงอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าป๊าป๊าโทมัสจะเดินไปทางโน้นไหมนะคะ เดินไปตามสะพานไปถึงโน่นไหมนะคะ คือณตอนนี้นะคะ ดูจมูกก่อน ดูจมูกของต้อยก่อนนะหนาวเวอร์วังอลังการเลยนะคะ เฮ้ยนะคะ มันก็เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเรานี่แหละนะคะภูเก็ตหรือเปล่า ภูเก็ตกระบี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ นะบ้านเราก็สวยไม่แพ้กันแหละนะคะ แต่ว่าที่นี่มันก็ฟินเวอร์ แต่ถ้ามา summer น่าจะสนุกกว่านี้เนาะนะคะ summer หรือว่าหน้าร้อนของเขาก็10-20 องศานะ20-25 องศาใส่แบบชุดว่ายน้ำเล่นน้ำไม่ได้อะค่ะเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวทะเลบ้านเราแหละสบายดีนะคะ ได้ใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นนะดูดิเนี่ยมาเที่ยวทะเลดูที่ชุดเที่ยวทะเล <laughs> พูดขำๆนะคะขำๆ โอเคเนาะนะคะ ก็พาชมบรรยากาศแค่นี้ละกันนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้จมูกต้อยแดงหมดแล้วกำลังจะจามค่ะกำลังจะจามต้องจบคลิปไว้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะที่มาเที่ยวนะคะซีลินนะซีลินนะคะซีลินนะคะ เกาะไอซ์แลนด์ของเยอรมันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toy Madame Germany ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย